เดี๋ยว insert ก่อนไหมจ๊ะ
แค่นี้เสร็จแล้ว
insert ก่อนนะคะ
เสร็จแล้วล่ะครับ
เสิร์ฟได้เลยครับ
นึกว่าเสร็จแล้ว นี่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 ไอ้บุ้งไอ้บุ้งไอ้บุ้ง แก่ตรงนี้จะแก่ยังไงวะสู้อยู่แต่รุ่นนั้นโสด เขาสวยอะ ฮะ อะไรนะ จะรีบไปไหน รอจะรีบ จริยาจริยาอยู่ไหน
ภรรยาเหรอ ตามภรรยาเหรอฮะ
เขารอคนเดียว
โอ้
เร็ว ใช่ไหมโอ้
พี่หมูน่าดูมาก
กลับไปบ้านแล้วมั้ง
ขอบพระคุณครับ มีพี่ออฟดูบทให้
<laughs>
ระหว่างนี้ฉันอยากได้รูปเนี้ยใครถ่ายฉันหน่อย
นะครับ
คนถ่ายรูป ถ่ายรูปนี้เออ ขอบคุณครับ
ส่งทำซีจีเดือนเดียวอ่ะ
เดทจีจี
ผู้ถ่ายพุธวันที่สิบสอง พฤศจิกาเปิดกล้อง ก็ฉากนี้เลย ถ่ายถ่ายไอ้ร้อยคน
แล้วพี่ อ๋อมาแล้ว
แล้วก็ที่เหลือมึงไปทำที
พี่เด่น
เดือนหนึ่งได้แค่นี้ หน้ามึงยังไม่ได้หน้ามึงยังไม่ นะ ยังมีหน้ามึงได้ไอ้จอนนี่ เอาจริยามาแล้วยัง หาไม่ไม่เจอ
พี่ว่าภรรยาอ๋อจริยา พี่ว่าภรรยามาหรือยัง
พี่ออฟ พี่ออฟคะอ่าวันนี้เลิกดีเนาะเปิดโปรเจกต์ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะทั้งหนังทั้งซีรีส์
ครับ
ยี่สิบห้า เรื่องเลย มันเลิศยังไงพี่ออฟ
รถขับ นะ
<laughs> ครับ
ยี่สิบห้า เรื่องนี้เลิศยังไงคะ
รถยังไง ถ้าไทยตอบได้ครับ
อ่า
อ่าเรื่อง
จอมขมังเวทเป็นยังไง
มันก็ มันมันมันก็ดีแน่นอนครับ เพราะว่าเพราะว่า คอนเทนต์ที่ที่พวกเราทำทุกคนมันค่อนข้างหลากหลายตามความถนัดของแต่ละคน เพราะฉะนั้นแน่นอนคนที่ ได้เปรียบที่สุดก็คือคนดู ครับ
แต่ละเรื่องค่ะพี่ออฟมันเป็นเรื่องที่แบบมันว้าวหมดเลยค่ะพี่ออฟ อันนี้คือ
ยังว้าวยังว้าวอยู่นะ
ว้าวจริงๆเพราะว่า ดูที่เปิดตัวเมื่อกี้มันกลายเป็นความหวังที่ทำให้วงการละครวงการซีรีส์เรามันมันคึกคักขึ้นมาเลยจริงๆพี่ออฟ
ครับ
คนรู้สึกแบบนั้นพี่ออฟรู้สึกแบบนี้ไหม
ก็ก็เราเราก็ทำที่เขาที่ทำได้นะ ไม่ไม่ใช่ว่าเราจะเก่งกว่า ค่ายอื่นหรือว่าอะไรล่ะแต่ค่ายเราทำอย่างนี้ เพราะฉะนั้น เราจะทำต่อไปเรื่อยๆครับแล้วก็พัฒนามันตามยุคตามสมัยทุกคนก็ต้องตามยุคตามสมัยให้ทันอย่าง ฉัตรชัยก็ ยืน กางแขนแล้ววันนี้
<laughs>
เพราะว่าปีหน้าค่ะมีทั้งพี่นอง พี่นกพี่นกจริยาพี่หมูอาซาว่าคือแต่ละคนที่ ปรากฏตัวนี่คือระดับตำนานของบ้านเราเลย
โอ้ตำนานครับตำตำตำนาน
ตำนาน
คนนี้ครับ เนี่ยครับ
โปรเจกต์พี่หน่อง
ตำสนานเชียว
ไม่ใช่ไม่ใช่ พี่หน่องค่ะกับการ
อย่าใช้กับผมเลยนะครับคำนี้
พี่หน่องพี่หน่องพูดของโปรเจกต์พี่หน่องค่ะว่าเป็นยังไงบ้างครับพี่หน่อง
ค่ะก็ ยินดีนะคะพี่อ๊อฟค่ะกันเองนะคะก็ดีใจค่ะได้มาร่วมงานแล้วก็เป็นผลงานที่ต้องบอกว่าในแนวดราม่าไม่ได้ทำตั้งนานแล้วก็ อยากให้ชมนะคะฝนล้านฤดูแล้วก็เป็นกำลังใจทุกๆท่านนะคะน่าดูทุกเรื่องค่ะ
พี่นกชายนะคะ
ครับ
พูดถึงการร่วมงานกับ
ครับผมก็ยินดีนะครับที่พี่แดงพี่ออฟแล้วก็โมโน ให้ความเชื่อมั่นบริษัทเมตตาให้มาผลิต จอมขมังเวทในใน ในในโอกาสนี้นะครับแล้วก็คิดว่าเราจะทำเต็มที่ให้สมกับที่เขาไว้วางใจเรานะครับ
ครับ
เห็นว่าเป็นเรื่องเป็นซีรีส์ซีรีส์วายเรื่องแรกของโมโนด้วย
ใช่ครับ
กดดันไหมคะพี่หมู
จริงๆกดดันเพราะว่าต้องดูผู้จัดสิครับขั้นเทพทั้งนั้นเลยนะครับก็เข้ามาอยู่ในเขาเรียกว่าชั้นเดียวกับพี่ๆหลังท่านเทพเหล่านี้ก็ในความเป็นละครเรื่องแรกของพี่ด้วยนะครับเป็นละครเรื่องซีรีส์วายของค่ายโมโนด้วยแล้วก็ต้องมาเจอบรรทัดฐานที่เรียกว่าเข้มข้นขนาดนี้นะครับก็ก็ต้องถือว่าเป็นงานที่ท้าทายนะครับแต่ก็พี่ออฟกับพี่แดงก็ติวเข้มนะครับก็ให้ความกรุณา ช่วยติวมากมากมายหลายอย่างนะครับก็ หวังว่าแฟนๆจะรอดู คู่จิ้นคู่ใหม่ของเรานะครับอ่า
จากสายแฟจากแฟชั่นมาเป็นมาทำซีรีส์อะค่ะพี่
ครับ
มันยากยังไงคะ
ยากคือมันเปลี่ยน medium เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เอ่อเขาเรียกอะไรเปลี่ยนเครื่องมือ แต่ว่าวิธีคิดอะไรก็คล้ายๆกันครับ จริงๆแล้วเนี่ยพี่จบมาด้านการละคร จริงๆตอนเด็กๆเนี่ยเล่นละครเวทีโดยเฉพาะเลยเพราะฉะนั้นคราวนี้ก็คือการกลับมาทำงานในสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วก็เอ่อหลงใหลตั้งแต่อายุ สิบแปด นะครับก็เอ่อร่วมเอ่อร่วมด้วยช่วยกันกับเพื่อนๆที่เรียนการละครมาด้วยกันตั้งแต่เด็กๆนะครับก็ก็ถือว่าเป็นงานที่ท้าทาย แล้วก็เป็นงานที่ใฝ่ฝัน แต่ก็ในทุกๆสิ่งทุกอย่างแล้วก็เป็นงานที่มีความสุขมากครับ
อย่างการเลือกนักแสดงค่ะคุณบอยปกรณ์ของเราแล้วก็น้องเบน
ครับ
ทำไมเป็นคู่นี้คะเคมีเป็นยังไงคะ
เอ่อด้วยบทนะครับยังไม่อยากจะ spoil เยอะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของเอ่อซีรีส์วายของชายสองคนในเกมการเมืองกับเรื่องของหัวใจนะครับแล้วก็เป็นชายต่างวัยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นตามอายุเลยนะครับอายุ สี่สิบ กับอายุ ยี่สิบ ปลายๆเอ่อยี่สิบ ต้นๆนะครับก็จะเป็นเอ่อเรื่องที่เกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้นในแวดวงการเมือง แล้วก็เราอาจจะไม่ค่อยเห็นนักนะครับละครซีรีส์วายที่เกี่ยวกับแวดวงการเมืองนะครับ
มาเป็นตอนแก่เนาะ
อ่าแล้วเป็นได้ดีด้วยอ่า
ตอนแก่
มาแก่เอ้าบอยพี่ออฟมาเป็นคนแก่
ของแบบนี้ครับ
ยังไงดีครับบอย
ครับพี่ออฟเคยชวนเล่นคุยออฟแล้วครับ
อ่า
จิ้นกับพี่ออฟเลยเหรอ เป็นยังไงคะ
จิ้นกว่าครับจิ้นกว่า
จิ้นกว่า
เป็นยังไงอะพอมารับบท
ความจริงแล้วก็การที่เราได้มาทำงานอะไรใหม่ๆนะครับมันก็เป็นความท้าทายแล้วก็เป็นการที่เติมไฟให้กับนักแสดงอย่างเราครับได้ได้ได้ ออกตื่นเช้าออกมาทำการบ้านออกมาอยากมากองอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการเติมไฟให้กับตัวเราเองก็รู้สึกดีขอบขอบคุณมากๆครับ
เป็นยังไงบ้างร่วมงานกับพี่บอย
ตื่นเต้นมากครับเจอเบอร์ใหญ่
เบอร์ใหญ่นี่คือเบอร์อะไรฮะ
รุ่นใหญ่ครับก็ตื่นเต้นเรารู้สึกว่าเป็นเรื่องที่สองของผม ซึ่งได้มาเปิดตัวโมโนก็รู้สึกดีใจมากครับเพราะว่าเห็นแบบแต่ละโชว์ก็แบบ อลังการมากแล้วก็สวยงามมากก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ชอบมากเลย
เคมีเราเป็นยังไงบ้างคะพอได้แบบ เจอกันร่วมงานกัน
ดีครับผมก็เราไปทำงานด้วยกันมาครั้งหนึ่งแล้ว ก็คือตอนถ่าย trailer ที่ทุกคนได้ชมกันนะครับก็รู้สึกว่าน้องเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเปิดกว้างในเรื่อง รับ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยเห็นว่าเขาเป็นคนที่ไม่ปิดอะครับเปิดรับทุกอย่างไม่ว่าเราจะคุยกันอะไรก็ตามแล้วก็เรื่องของการแสดงของน้องเขาเป็นคนดีอยู่แล้วด้วยก็รู้สึกดีครับที่แบบเราก็จูนกันได้ครับภายในระยะเวลาที่สั้น
นี่นี่พี่นุ๊ก
พี่นกจริยา
นี่นี่นี่
อ่า
เรื่องนี้จัดเต็ม อ๋อ ก็ชุดใช่ไหมคะ ต้องขอบอกว่าไม่ใช่ พีเรียดนะคะ เป็นชุดเคบายาปัจจุบันที่เอ่อภูเก็ตใส่กัน แล้วก็ยูเนสโกเพิ่งรองรับเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมนี้เองว่าเป็นชุดนี้เป็นชุดมรดกโลก เราก็ประจวบเหมาะกับทางโมโนได้ได้ให้โอกาสที่จะทำละครเรื่องซีรีส์เรื่องบัลลังก์มารนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าขอรวบรัดนะ ก็อย่างคอนเซปต์งานวันนี้ค่ะว่าทะลุทุกขีดจำกัด ที่ที่เชื่อว่าทุกๆคนที่ยืนอยู่ตรงนี้มาทะลุทุกขีดจำกัดที่ที่โมโนให้โอกาสในการที่เรามาท้าทายร่วมกันในการนำเสนอความบันเทิงของปีนี้อยากให้รอนะคะ ขอบคุณค่ะ
คือเราเรา
พี่แหม่มพี่แหม่ม
พี่แหม่ม
ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกับเรื่องนี้พี่แหม่มคะ
อ๋อค่ะก็ มีโอกาสได้เปลี่ยน character ของตัวเองนะคะมาเริ่มต้นที่ที่ปีหน้านะคะมาเริ่มต้นที่โมโน <laughs> ก็คือบทร้าย เรื่องนี้ร้ายร้ายมันเป็นร้ายเห็นแก่ตัวร้ายโลภมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนอย่างนั้นเลยอะไรเงี้ยเป็นเรื่องของครอบครัวที่แบบว่าคือคนในครอบครัวกันเองก็แย่งชิงกันเองอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวจริงไม่ร้าย
จริงไม่ร้ายไม่แน่ใจ ค่ะก็เป็นเป็นเป็นละครที่ท้าทายเรื่องหนึ่งค่ะน่าจะสนุก
พี่ต้อค่ะ
นี่ครับผู้กำกับพี่ตุ๊ดมาล่อครับ พี่ตุ๊ดมาล่อต้องชม
ครับผมครับขอบคุณมากครับก็ปีที่แล้วแดงกับออฟได้ ไว้ใจครับเรียกพี่ต้อมากำกับงานงานที่ท้าทายเราต้องพูดทั้งแดงทั้งออฟก็พยายามยกมาตรฐานของการผลิตซีรีส์ละครไทยขึ้นมานะครับให้เป็นเออดีเลยให้เป็นให้เป็นความหลากหลายแล้วก็พัฒนาคุณภาพขึ้นมาพี่ต้อเพิ่งทำซีรีส์ที่แบบว่าเป็นไม่เคยทำคือปีที่แล้วคือคือ Detective แล้วก็มีผีด้วยนะครับ ยังคงมีคนถามอยู่ทุกวันนี้ว่าใครฆ่าปานประกายนะครับพอมาปีนี้เนี่ยเอ่อเอ่อออฟเนี่ยเรียกเรียกโตกลับมาบอกว่าพี่ต้อมาทำอันนี้ให้หน่อยคือมหกรรมมนุษย์นะครับพี่ต้อได้นักแสดงนำคือเอ่อคุณแพนเค้กน้องแพนเค้กนะครับแพนเค้กเขมนิจจามิกรซึ่งแบบ คือพอนึกพอได้ตัวหลักแล้วก็ได้บทละครที่ดีเนี่ยพี่ต้อก็บอกว่าโอเคดีเลยแบบแล้วก็เป็นเป็นโอกาสที่ทางโมโนให้กับทางพี่ต้อด้วยก็เป็นเป็นงานท้าทายเป็นงาน งานมันยากขึ้นมันเป็นมันเป็น epic มันเป็นมหากาพย์นะครับเห็นเห็นพัฒนาการของมนุษย์ โดยเฉพาะบ้านเราตั้งแต่ ยุค Baby Boomer มาเป็น Gen X Gen Y Gen Z นะครับประมาณนี้ครับก็เราจะได้เห็นกันนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับโมโนด้วย
ขอบคุณพี่ต้อมากกว่า
ขอบคุณมากครับ
โอน
พี่โอพี่โอพี่ก๊อตค่ะพี่โอพี่ก๊อตพี่โอพี่ก๊อต ครับครับ
ผู้วาย
ก็เป็นจอมขมังเวทครับ ก็ไล่มนต์ให้รักกัน
เป็นยังไงบ้างครับพี่พี่บอลขาจอมขมังเวทแล้วของโมโนเองเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆ จอมขมังเวทกับทำกับพี่ต้อมแล้วก็พี่นกเคยทำกันมาแล้วครั้งหนึ่งครับแล้วพอได้มารวมกับโมโนด้วยก็คือพี่ออฟก็ยิ่งรู้สึกว่า แกอนุญาตให้ปล่อยของเยอะกว่าเดิม ครับ
spoil ได้ไหมอะปล่อยอะไรบ้าง
อะไรนะครับ
spoil ได้ไหมปล่อยของปล่อยอะไรบ้าง
เสกเสกบางอย่างเข้าท้อง
เข้าท้อง
ตะขาบ
ตะขาบตะปูอะไรอย่างเงี้ย ครับ
ความความน่ากลัวแล้วก็ความแบบความความความน่ากลัวเออแบบนี้
อย่าเพิ่งถามผมเยอะผมรู้นิดเดียว
เรื่องจริงๆนะ
เออใช่
โค้ชช่วยหน่อย
อ่าก็อย่างที่เห็นใน teaser ครับเพราะว่าภาพก็ค่อนข้างดู น่าตื่นเต้นก็สำหรับหลาย ๆ คนที่ชอบเลือดก็ ก็อยากให้เสพครับ
ครับ โหดร้ายครับเน้นไปทางโหดร้าย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พี่โรมค่ะพี่โรม
โรมกับ
พี่แก๊ปพี่แก๊ป
ออกัส
คนละเรื่องคนละเรื่อง
พี่โรมค่ะ
เรื่องเรื่องเดียวกันนะ
คนละเรื่องคนละเรื่อง
คนละเรื่องคนละเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ก็ได้ ยืนก่อนเนี่ยก็ถามรู้เรื่องเอง
พี่โรม
ครับผม
มาร่วมงานกับทางโมโน
ก็จริง ๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สองนะฮะเรื่องแรกกับพี่ออฟเรื่องแฮงเอาท์นะครับ
เราจิ้นกัน
จะพูดเรื่องแรกครับไม่ใช่กัน ก็เดี๋ยว ก็ได้เล่นกับพี่นกจริยาครับจริงๆก็ร่วมงานกันมานานตั้งแต่ช่องสามแล้วแต่ว่าได้มาเจอที่โมโนก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับผม
ค่ะร้ายไหมคะเรื่องนี้
ร้ายมากดูจาก teaser เมื่อกี้แล้วน่าหื่นมากครับ ก็ฝากติดตามละครเรื่องบัลลังก์มารด้วยครับผมน่าจะได้ดูกันเร็วๆนี้ครับฝากด้วยครับ
เอาการสาขา
ครับผม
โปรเจกต์ของเรา
อ่าครับผมครับผมก็ฝนล้านฤดูครับผมอ่ากัสก็รับบทเป็นนนทสูตรนี่ก็เป็นเรื่องแรกที่มาร่วมงานกับทางโมโน ใช่
นี่เป็นยังไงบ้างครับกับกับกับเรื่องราวการมางาน
การมาร่วมงาน
ครับ ก็ก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากก็ต้องขอบคุณพี่หน่องที่ ชวนมาเล่นในบทนนทสูตรนี้ในเรื่องนี้ก็เลยทำให้ได้มาร่วมงานกับโมโนด้วย ครับ
แก๊ปพี่แก๊ปพี่แก๊ปขา แก๊ปแก๊ปแก๊ป แก๊ปแก๊ปครับ มีมีมีแก๊งมีเรื่องเดียวกันนะครับ
แก๊งแก๊ง
มีแก๊งเรื่องเดียวกันไหม
เชิญเชิญแก๊งหน่อยครับ
เดอะแก๊ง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 
เอ้า
พี่แก๊ปขาเป็นไงบ้างคะมาร่วมงานกับโมโนเองแล้วก็เรื่องนี้ด้วย
ก็อย่าง teaser ที่เราเห็นนะจริงๆก็ก็ขอเป็นตัวแทนพูดถึงเอ่ออย่างพี่ตั๊กมยุราด้วยนะครับเอ่อพี่เชียร์ที่คำพรนะครับแล้วก็พี่หลุยด้วย แล้วก็นอกนั้นก็ยังมีทีมทีมนักแสดงรุ่นใหม่เยอะมาก ก็เรื่องนี้จริงๆหลักๆจากที่เราดูอะครับมันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้วก็มีเรื่องการฆาตกรรมด้วย มันก็จะมีเรื่องของการสืบสวนสอบสวนนะครับแล้วก็เป็นเรื่องดราม่าความขัดแย้งกันในครอบครัวซึ่งผมว่าแค่คนเห็น teaser ก็น่าจะรู้สึกความเข้มข้นแล้วฮะก็แน่นอนมีการปะทะอารมณ์กันแบบว่าจัดเต็มแน่นอนครับ
มันจะติดภาพจำพี่แก๊ปเป็นแบบว่าแนวนี้มาแล้วนะคะ
ครับผมก็ลองดูฮะจริงๆก็ก็จะพยายาม explore วิธีการเล่นให้มันมีความแตกต่างมากขึ้นนะครับ แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสเอ่อร่วมงานกับนักแสดงหลายๆคนนะครับ ซึ่งผมเองก็ชอบที่จะศึกษา แล้วก็เวลาที่เราได้เล่นเหมือนเราก็เราก็อยากจะเรียนรู้ว่าแต่ละคนมีวิธีการในการแสดงยังไงครับ
กับกับการร่วมงานกับน้องๆรุ่นใหม่เองแล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่แก๊ป
จริงๆจริงๆเท่าเท่าที่ได้ได้ได้เจอตอนนี้ก็คือเหมือนมันเป็นการถ่าย teaser ครับ อาจจะยังไม่ได้เริ่มถ่ายครับ
ค่ะก็ตื่นเต้นค่ะก็อย่างที่พี่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเราได้ถ่าย teaser ไปค่ะ ก็บรรยากาศในกองก็น่ารักค่ะ ก็คือ character เยอะมากๆ ก็คือทีมใหญ่มากๆค่ะสนุกค่ะ
ซีนแรกมาก็ร้องไห้เลย
ใช่ค่ะซีนแรกมาก็คือหนูกับพี่ต้าคือน้ำตาแตกค่ะดราม่าหนัก
เป็นไงบ้างคะลูก
ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ละกันค่ะ ขอบคุณทางพี่หน่องผู้จัดเรื่องนี้ด้วย แล้วก็ขอบคุณทางโมโนที่ให้พวกเรามาเป็นส่วนหนึ่งของทางช่อง
ต้าค่ะต้า
อ่าวันนี้ครับผม
ไม่ได้เป็นเนรแล้วค่ะเรื่องนี้
ไม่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 เป็นเนรแล้วไม่เป็นเนรก็เป็นเกียรติมากครับแล้วก็ดีใจมากที่ได้อ่าได้รับบทเล่นในเรื่องนี้ครับแล้วก็เล่นให้โมโนด้วยก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้าง
อ่าก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีกับโมโน ยี่สิบเก้า แล้วก็นักแสดงกับทีมงานทุกคนเลยครับที่เอ่อมาในวันนี้ แล้วก็ฝากติดตามผลงานทุกๆชิ้นของโมโนออริจินอลด้วยนะครับ
โมบินา
ตอนนี้ตอนนี้สองสองคนนี้เป็นไงบ้างคะ
เดี๋ยวขึ้นมาเลย
เดี๋ยวขึ้นมานะค่ะ
ค่ะสตาร์นะคะก็รู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับหนูมากๆเลย ก็ยังไม่รู้ว่าตอนถ่ายจะยากมากมายขนาดไหนก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ
อีกหนึ่งหนุ่มค่ะเป็นไงบ้างคะ
ครับผมก็รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติมากครับที่พี่หน่องให้โอกาส แล้วก็ยินดีที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆทุกคนที่แบบเขามีผลงานมามากมาย แล้วเราก็รู้สึกยินดีมากๆครับ แล้วก็รับรองว่าสนุกมากแน่นอนครับเรื่องนี้
ครับผมโอเคค่ะขออนุญาตฟังนี้นะคะพี่โมพี่โมโมค่ะเชิญค่ะ
สาวมาเลย
สาวสาวที่ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ
เรื่องนี้คนดีไหมคะ
เรื่องนี้คนดีไหมคะ
อุ๊ยต้องถามด้วยเหรอ จริงๆจริงๆเรื่องบัลลังก์มารไม่มีใครดี ทุกคนเทาหมดค่ะ แต่อยู่ที่ว่าเทามากเทาน้อยแบบนี้ดีกว่า
อ่า อ่าฮะ
ก็แย่งชิงกันเองเป็นเรื่องของแบบในในในบ้านในตระกูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเรื่อง
ค่ะ
dark ๆกดดันค่อนข้างเยอะค่ะ แต่ก็รับรองว่าอร่อยแน่นอนเรื่องนี้
เอ
แซ่บแน่นอนค่ะ
อ
ค่ะ
เนาะ
ขอ costume หน่อยละกันค่ะจะต้องเป็นยังไงบ้างคะ
บ๊ายบายยะหยาอันนี้อันนี้เป็นแบบด้วยด้วยด้วยความที่ character ทั้งทั้งตัวนางเอกตัวโมตัวพี่เข็มด้วยคือเป็นสะใภ้บ้านนี้กันหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ๋อพี่พี่เข็มเป็นทายาทจริงๆอันนี้ก็
ค่ะ
ค่ะ
เป็นสะใภ้อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นชุดแต่งงานที่แบบว่าเหมือนแต่งเข้าตระกูลนี้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เชื่อเฉือนกันสุดๆไปเลย
มากๆกดดันมาก โอ้โฮเครียดค่ะ <chuckles> มันทุกคนทุกคนในบ้านเทาหมดเลยค่ะไม่
เครียด
มากน้อยแต่ละเนื้อเรื่องของแต่ละคน บาดแผลของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
ก็
ในเรื่องในเรื่องเป็นไงบ้าง
ใช่ เอ่อในเรื่องเป็นยังไงใช่ไหมคะก็
ใช่ค่ะ character ก็ได้
ก็เป็นคุณหนูค่ะสุภาพเรียบร้อยแต่ก็ยังเป็นคุณหนูที่มีความเทาอย่างที่พี่โมบอกนั่นแหละค่ะใช่
เครียดเครียดเหมือนกันไหมคะ
โอ้เครียดแน่นอนค่ะเครียดที่สุดเลยเนี่ยคือต้องเข้าแบบพี่ๆนักแสดงที่แหมแต่ละคนค่ะก็ก็กังวลว่าเราจะเล่นสู้พี่ๆเขาได้ไหมเพราะมันต้อง ปะมือกันมันต้องประชันหน้ากันต้องคือต้องเล่นถึงพี่ๆเขาเหมือนกันค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ก็ต้องกลับไปทำการบ้านให้ดีค่ะ
สายตาน่าจะสำคัญที่สุดเหมือนกันเรื่องนี้
โอ้โฮ
เชื่อเฉือน
จิก
อ่า
ให้
สู้โมได้ไหมโม
โอ๊ย ไม่ไม่แต่แต่ละคนคือ character แตกต่างกันอย่างชัดเจนค่ะ
ค่ะ
โมโมถึงบอกว่ามันแล้วแต่บาดแผลของแต่ละคนแผลแผลของโมก็อีกอย่างหนึ่งของน้องอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ตาม
ใช่ค่ะฝากด้วยค่ะ
ขออนุญาตพี่หน่อง
ค่ะ
พี่นกชายอีกนิดนึงได้ไหมคะ
พี่หน่องพี่นกชายค่ะพี่นกชายค่ะพี่นกชาย